ตัวลูก
ค่ะ เฟนิษณิชารีชิงดวงมิสยูนิเวิร์สจันทบุรีค่ะโอเคเฟนิษณิชารีชิงดวงมิสยูนิเวิร์สจันทบุรีค่ะ
ตรงนี้
ได้อย่างเงี้ยเป็นยัง
เออ
ส่วนอันนี้
ไงเป็นยังไงบ้างกับผลงานของเราวันนี้ลูก
ก็หนูขอยกความดีความชอบให้พี่ๆทีมงานก่อนเลยแล้วก็ตัวหนูก็พยายามทำเต็มที่ค่ะเพื่อ present ชุดนี้ให้มาออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดค่ะ
ซึ่งน้องธรรมชาติมาก อุ้มยังไง
อุ้มยังไง
ขยับยังไง
เออเออ
นั่นนั่นเป็นเด็กหรือเปล่าหรือยัง
เออไม่ใช่ค่ะในนี้เป็นแขนของหนูนะคะส่วนข้างหลังจะเป็นมือปลอมค่ะ
อ่าไหนดูซิไหนดูซิแล้วมือปลอมเนียนเกิน
ใช่ค่ะ เนียนเกินจนพี่ทักว่าหนูเดินแปลกๆ เพราะมือไม่ขยับเลย
เออ
อันนี้เราใช้เวลาซ้อมนานไหมลูกแบบมันจะให้แบบมัน
ค่ะ
smooth แบบมันเข้ากับเอออะไรอย่างเงี้ย
เอ อเอาจริงๆหนูใช้เวลาซ้อมประมาณสองวัน
เออ
ใช่ค่ะเพราะว่าชุดจะมีการ adapt ตลอดเพื่อให้หนูไม่หนักเพราะถ้าหนักปุ๊บเนี่ยหนูจะไม่สามารถเดิน
เออ
smooth ได้ใช่ค่ะ
พูดไปด้วยหนูก็ขยับบอกน้องไปด้วยว่าเอ้ยน้องฟังด้วย
ใช่ไหมลูก ใช่ไหมลูก
เออ นั่นแหละเฮ้ยมันความยากของการ present ชุดนี้มันคือ
เอ่อความยากก็คือหนูจะต้องควบคุมน้ำหนักตรงนี้ให้ดีค่ะใช่ค่ะแล้วก็ตรงคอเนี่ยอาจจะต้องแบบมีการย่อของมือนิดหน่อยเพื่อให้มันดูแบบว่าธรรมชาติค่ะ
อ่า เออ
ใช่
เฮ้ย
หลังจากที่นี้ออกไปก็คือกระแสมันค่อนข้างดีมากเราเองเราคาดหวังกับชุดของเรามากน้อยแค่ไหนบ้าง
ค่ะ ก็หนูคาดหวังอยู่แล้วแต่ว่าก็คือแล้วแต่พี่ๆกรรมการแต่ว่าพี่ๆสื่อก็ใครที่ดูสื่ออยู่ดูหนูอยู่ก็รบกวนฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะถ้าชอบชุดมัจฉาอุรารักษ์นะคะเป็นความรักของแม่นะคะที่มีต่อลูกเพื่อแสดงถึงผู้หญิงที่แข็งแกร่งนะคะแล้วเฟย์ก็อยากจะส่งต่อความหมายนี้นะคะไปกับให้ผู้หญิงทุกๆคนด้วยค่ะใช่ค่ะ
ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างสำหรับการประกวดของเรา
ที่ผ่านมาก็สนุกดีค่ะที่ภูเก็ตสนุกมากๆเลยเพราะว่าได้ซ้อมได้ฝึกเดินหลายรอบนะคะอันนั้นก็เป็นตัวช่วยที่ทำให้เราไม่ตื่นเวทีด้วยค่ะใช่ค่ะอันนั้นก็อาจจะมีผลมาถึงวันนี้ที่ว่าเฟย์ไม่ค่อยตื่นเวทีมากด้วยใช่ค่ะ
พอใจกับผลงานตัวเองที่ผ่านมากับการเตรียมตัว
เออ
จนมาถึงรอบ
หนูตอนแรกหนูคิดว่ามันจะเหนื่อยมากกว่านี้แต่ว่ารู้สึกว่ามันสนุกมากๆเลยเพราะว่าได้เจอเพื่อนๆแล้วก็ได้ร่วมกิจกรรมหลายอย่างนะคะมีทั้งสปอนเซอร์แล้วก็ได้ออกไปที่ภูเก็ตได้ไปทะเลได้ไปเที่ยวเหมือนมากินข้าวมี joy ๆกับเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็จะพอใจพอใจบ้างแต่ก็มีส่วนบางส่วนที่อาจจะต้องปรับปรุงเพิ่มใช่ค่ะก็พร้อมที่จะปรับปรุง
สำหรับตัวเราเองเราตั้งเป้าให้เราไปยืนอยู่จุดไหนบนเวทีมิสยูนิเวิร์ส
สำหรับตัวหนูนะคะหนูอยากเข้า top สิบแปดค่ะ ใช่ค่ะก็แต่ว่าถ้าไม่ได้ก็อยากมีงานในวงการบันเทิงเป็นเรื่องเกี่ยวกับการถ่ายแบบเดินแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าหนูค่อนข้างสูงแล้วก็รู้สึกว่าถ้างานด้านถ่ายแบบน่าจะเหมาะกว่าด้านละครหรืออะไรแบบนี้ค่ะใช่
มาถึงวันนี้วงการนางงามให้อะไรเราบ้าง
ได้อย่างแรกเลยได้มิตรภาพค่ะที่มีแบบดราม่าดราม่าอะไรอย่างเงี้ยตอนหนูอยู่ในกองอ่ะหนูไม่รู้หนูไม่รู้เรื่องเลยนะจะต้องมาแบบว่า
หนูไปอยู่ไหน
หนู คือหนูว่าหนูจะต้องมาไลฟ์แล้วแบบเรื่องนี้เป็นอะไรเรื่องนี้เป็นอะไรแล้วหนูก็เฮ้ยคนข้างนอกรู้เร็วกว่าหนูอีก
หนูไปอยู่ไหน เออ เออเพราะว่าสงครามนางงามมันเกิดขึ้นแล้วอู่มากหนูไปหลบสงครามที่ไหน
ใช่ ใช่ ไม่คือหนูว่าอยู่ในสถานการณ์แต่หนูว่าไม่รู้สึกว่าอันนั้นน่ะคือสงครามใช่
มันเป็นอย่างนั้นเหรอ อ๋อ
ใช่ แต่ว่าก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้เจอเพื่อนๆ แล้วก็เจอพี่ๆทีมงานน่ารักมาก ดูแลหนูดีมาก
แสดงว่าเรื่องไม่เกิดกับหนูเลย
ไม่เกิดหรือหรือจะต้องเกิด
เออ คือเราเองก็คือเป็นหนึ่งเสียงที่จะยืนยันว่าจริงๆแล้วสงครามนางงามมันมันไม่ได้มีเลยสำหรับกองในปีนี้
ใช่ ใช่ค่ะ ก็ทุกทุกอย่างอ่ะหนูว่าคือเพื่อนไม่ได้แบบมีการคอมเมนต์หรืออะไรกันเลย คือทุกคนแบบเจอกันแค่เดินผ่านกันหน้าห้องน้ำอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือทักเล่นกันทุกคนเลย ใช่ค่ะไม่ไม่ไม่มีจริง ๆ นะ หนูว่าหนูอยู่ในนั้นนะ หนูไม่ได้หนีไปหนูไม่ได้หนีออกจากกองนะคุณแม่
หนูไม่ได้ไปไหนนะ
หนูอยู่ทุกวัน
เออ
ใช่ไหมลูก
อ่ะทีนี้อยากให้เราฝากผลงานเราหน่อยลูกฝากช่องทางการติดตามหลังจากนี้เนาะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าผลประกวดมันจะออกมาเป็นแบบไหน
ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ก็สามารถติดตามเราในผลงานอื่นได้
โอเคได้ค่ะเอ่อ TikTok กับ ไอ จี นะคะเฟนิชานะคะ F A Y N I S C H A ค่ะ แล้วก็ Facebook นิชารีชิงดวงค่ะ แล้วก็ฝากแชร์ฝากโหวตให้น้องมัจฉานุกับสุพรรณมัจฉาด้วยนะคะ
เออโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไอ